ฉันจะให้เปิ้ลเลยล้านหนึ่งอันเนี้ยเปิ้ลเอาไปเลย แล้วฉันก็จะมีอีกล้านหนึ่งเหมือนกันระหว่างเธอกับฉัน ใครมันจะง่ายกว่ากัน อุ้ย
หุย
ของเธอเหรอเปิ้ล
อ่ะ พูดไปเรื่อย
อ่ะไม่แกล้งเปิ้ลแล้วเราจะมาใช้เงินกันค่ะ อันนี้คือจะให้ของเปิ้ลหมดเลย
อุ๊ย
จะ
ขอบคุณนะ
ให้เปิ้ลหมดเลย แต่เปิ้ลอะเอาเงินเนี้ยไปลงทุน กับการลงทุนอย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าจะได้กำไรเปิ้ลคิดว่าจะทำอะไร
ซื้อหวยดีไหม
ได้หรอ เหมาแผงเลยประเด็นอะเหมาแผงเลย
ฉันรู้แล้วฉันคิดว่าจะเอาเงินไปซื้อทองทั้งหมดเนี่ยล้านหนึ่ง
ซื้อหมดเลย
ย่า
รวมค่าบล็อกค่าอะไรเรียบร้อยล้านหนึ่ง
รวมแล้วล้านหนึ่งว่าจะได้เท่าไหร่อะไรยังไง
แต่ฉันมีอีกวิธีหนึ่ง
ยังไง
<laughs> ฉันจะให้เปิ้ลเลยล้านหนึ่งอันเนี้ยเปิ้ลเอาไปเลย
อุ๊ยขอบคุณนะ
แล้วฉันก็จะมีอีกล้านหนึ่งเหมือนกัน ในฐานะที่เปิ้ลอ่ะจะเอาเงินเนี้ยไปซื้อทองจริงทองแท่งเลยใช่ไหม ฉันก็จะเอาไปซื้อทองเหมือนกัน แต่ว่าฉันจะเอาไปซื้อใน Forex เพราะว่าตอนเนี้ย
อ่า
ฉันเห็นเขาบูมมาก ใครๆก็มาเทรดทอง
อ๋อ
ฉันก็อยากลองไง ฉันก็อยากลองว่าเฮ้ยทำไมเขาเทรดทองอ่ะมันได้จริงหรออะไรเงี้ย เราจะลงทุนกับเงินตรงนี้นานเท่าไหร่ดีจนกว่าจะเห็นผล เราจะมาวัดกันเลยว่าระหว่างเธอกับฉัน ใครมันจะง่ายกว่ากัน
1 เดือน
ได้ นั้นเธอก็ซื้อทองเก็บไว้เดือนหนึ่ง แล้วฉันก็เปิดเทรด1ไม้ ไม่ตั้ง stop loss แล้วก็ไม่ take profit ด้วยเดือนหนึ่ง ดังนั้นเดี๋ยวฉันอ่ะจะให้เงินเธอไปซื้อทอง เธอคิดว่าเธอจะซื้อทองร้านไหนที่มันแบบ มันดีที่สุด มันน่าจะแบบ
ก็ต้องเป็น ฮั่วเซ่งเฮงที่เยาวราชนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปด้วยกัน
จะพาฉันไปด้วยเหรอโอเคนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปกัน
จ้ะพูดไปแล้ว
แต่วันนี้ฉันจะฝากเงิน1 ล้านเข้าพอร์ตฉันก่อน
อ่ะ
แต่ว่าในถ้าเธอตัดสินใจแล้วฉันก็จะบอกหมายตายของฉัน ฉันจะไม่ได้ใช้เงิน1 ล้านหมดนะจ๊ะ เพราะว่าทาง XM เขามีโบนัสแก ฝากเงินนะคะ รับโบนัสเลยรวมๆแล้วนะคะ 1,500 ดอลลาร์ ดังนั้นฉันจะใช้เงินล้านไม่หมดจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฝากเงินกัน ฝากเงินเข้าพอร์ตกัน แล้วพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่าระหว่างเธอซื้อทองฉันก็จะกดเทรดตอนนั้นเลย
อืม
ไม่ต้องเหนื่อยแบบตากแดดนั่งรถไปซื้อทองเสียเวลามากฝากเงินแป๊บเดียว
อ่ะรอดูเลย
อ่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีฝากเงินกันค่ะ
2,000 years later.
เราก็เข้าบัญชีของเรามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าเรามีโบนัสทั้งหมด 1,500 ดอลลาร์
อืม
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราต้องรับก่อน 100% นะคะ 100% สูงสุดถึง 500 ดอล เราก็กดฝากเงินกันไปเลยจ้ะ 500 ดอลอันนี้คือทริคนะคะกดฝากเงินเข้า Mobile Banking ง่ายมาก แล้วก็เลือกธนาคารเลยค่ะ แล้วเราก็สแกนฝากเข้าเรียบร้อยเป็นไงง่ายเวอร์
เสร็จแล้วเหรอ
อย่าง <laughs> เราก็จะฝากอีก แล้วก็เหลือโบนัสอีก 20% แล้วกดฝากเงินไปอีกจ้ะ
อืม
อันนี้เราก็ทำการฝากเรียบร้อยแล้วเปิ้ลก็จะเห็นนะคะว่าเราฝากไปแค่ 22,968.55 ดอลเท่านั้น และเราก็ยังได้รับเครดิตจากทาง XM อีกกว่า 4,900 กว่าดอลเลยนะคะ รวมๆแล้วก็ 27,000 กว่าดอลเลยจ้ะ อันนี้นะคะ 27,000 เนี่ย ตอนนี้ค่าเงินมันอยู่ที่ประมาณ 34.5 นะคะ ก็เกินล้านละ เกินล้านเลยไม่
อืม
เนี่ย เดี๋ยวเราอ่ะก็จะไปซื้อทองกันพรุ่งนี้
ใช่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปด้วย
แล้วเราก็จะเทรดให้ทุกคนดูเลยไม้หนึ่ง
ไปกับเงินกองนี้เพื่อจะไปซื้อทองแท่งกันและหล่อนก็ต้องไปด้วย
เอามา ได้ เดี๋ยวเรานะคะจะว่าไปเยาวราชกันเลยนะคะ ไปค่ะ
โดนแบนแน่เลยกูว่าคลิปนี้ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปกันที่เยาวราช
ไปทำไม
เรากำลังจะไปเยาวราชเพื่อที่จะไปซื้อทองที่ฮั่วเซ่งเฮงค่ะ ที่เรากัน challenge เมื่อวานนี้ว่าเราจะไปซื้อทอง1ล้านบาท
แต่ว่าเยาวราชคือมีร้านทองเยอะเยอะเลยนะทำไมร้านเนี้ย
ก็คือฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยเป็นร้านที่นิยมในการไปซื้อทองมากเพราะทองของเขามีคุณภาพแล้วก็ขายได้ 100% เลยค่ะ
ปกตินี่ซื้อทองร้านนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ก็คือมั่นใจมาก
แล้วก็ ตามที่เรา challenge กันเมื่อวานนี้เราจะไปซื้อทองแท่ง1ล้านบาท แล้วก็เราจะเทรดทองแบบ real ๆกันด้วยหน้าร้านไปเลยแล้วก็เราจะไปดูราคาทองกันหน้าร้านไปเลยนะคะเพราะว่า ราคาทองมันเปลี่ยนทุกวันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันหน้าร้านเลย
ก็คือต้องลำบากไปเยาวราชขับรถ1 ชั่วโมงเพื่อไปเยาวราชไปร้านฮั่วเซ่งเฮงร้านนี้
ใช่
เพราะ
ขึ้นชื่อเลย ต้องไป
แล้วเราจะตามใจเปิ้ลเลยนะว่าเปิ้ลอยากไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนั่งรถแอร์เย็นๆชิลๆรอเทรดพร้อมเปิ้ลตอนเปิ้ลซื้อละกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปด้วยกันนี่แหละ
ก็คือพยานเยอะมากพยานแวดล้อม
วันนี้เราขนทีมงานมาประมาณ100ชีวิต
ก็คือกลัวเปิ้ลขโมยเงินหรือว่ากลัวคนอื่นโจรกรรมเราหรือยังไง
เราต้องมีบอดี้การ์ดเพราะว่าเราซื้อเยอะเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะที่เยาวราชจ้า
โอเคค่ะ ไปซื้อเกาลัดด้วยนะ
ตอนนี้นะคะ ราคาทองของวันที่ 5 เมษายน ทองแท่งขายออกอยู่ที่ 32,440 ค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทองแท่งวันนี้เราจะได้ไปกี่แท่ง ในเงิน 1 ล้านบาท
2,000 years later.
และเราก็ไปซื้อทองกันมาแล้วนะคะ
อ่ะในเมื่อเปิ้ลซื้อทองแล้ว เราจะกดเทรดเลยนะคะ เพื่อเป็นการ hedging อ่ะ เปิ้ลซื้อเราจะขายนะคะ เราจะขาย 1 ไม้ไม้ละ0จุดเอ้ยหลอตละ 0.1 นะคะ ซื้อไม้เดียวไม่ตั้ง take profit แล้วก็ไม่ตั้ง stop loss ด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่า 1 เดือนจะเป็นไง โอ้ใจสั่นอะพร้อม 3 2 1 ซื้อขาย เอ้ยขายนะคะขาย
เลี้ยวซ้ายที่แยกหมอมีเข้าสู่ถนนมิตรพันธ์ แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยพันเจ็ด
เราได้ทำการขายแล้วเรียบร้อยนะคะ 0.1 หลอตนะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ
ส่วนทองเราได้มาทั้งหมด 4 ถุง ซึ่งมี 1 สลึง 2 สลึง แล้วก็มี 10 บาทกับ 20 บาท เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในออฟฟิศนะคะ
เราก็มาถึงที่ออฟฟิศแล้วนะคะ เราจะมารีวิวทองให้ดูเลยว่าได้อะไรบ้างใน1ล้าน
เริ่มเลย อุ้ยหนักมาก อุ้ยมัน
เออ
อุ้ย มัดหนังยางด้วย
เหมือนกันเลย
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้กี่บาท
10 บาท
10 บาท
อันนี้10 บาท
ของฉัน 20 บาทค่ะต่างกันเยอะไหม
20 บาท
เป็นไง ตัวแต่นี้หนักมากอะ
หนักจริง แต่ไม่มีที่ชั่งให้ดูนะ อันต่อไป
ของฉัน2 สลึงค่ะ
อันนี้1สลึงค่ะ
รีวิว รีวิว อันนี้เรียกว่าทองอะไรคะเปิ้ลแบบไม่เคยเห็นแบบปกติจะเห็นแบบปั๊มอย่างนี้
อันนี้ก็คือทองแท่งแบบหลอมจะไม่เสียค่าบล็อก
อ่ะ
แต่อันเนี้ยเสีย ที่เป็นการ์ดอย่างนี้
อันนี้เสียค่าบล็อกเท่าไหร่คะอันนี้
150
แต่อันนี้คือไม่เสียซื้อทองก็ได้ทองเลย
ใช
ราคาเต็ม
่ ใช่
หนักมากนะคะเนี่ย
อ่ะ วางไว้ วางไว้เลย อ่ะ เรียงเลย
ส่วนของฉันก็ทำการเปิดออเดอร์ขายเรียบร้อยค่ะ 0.1 หลอต
อ้าวทำไมถึงเปิด 0.1 ถามก่อน
เพราะว่าฉันมีวิธีคำนวณค่ะ หลายคนยังไม่รู้นะ
อ่า
อันนี้มันจะเป็นวิธีคำนวณที่หาจำนวนหลอตจากเงินฝากของเรา
อืม
คือวิธีคำนวณเนี่ย เราจะเอาเงินฝากของเรารวมโบนัสทุกอย่างแล้วนะคะ ได้มาสมมติตีถ้วนๆ สมมติ 27,000 ดอล นะคะ แล้วเราอ่ะก็ไปดูราคาทองในกราฟนะตอนนั้น อย่างตอนที่ออมเปิดอ่ะ มันจะได้ 2022.8 เท่าไหร่นี่แหละ อ่ะ ออมตีไป 2023 ถ้าตี 2023 ปุ๊บ
อืม
แล้วเอาไปคูณกับ contract size ของทองเนี่ย contract size เนี่ย มันจะอยู่ที่ 100 นะคะ contract size ของทองจะอยู่ที่ 100 แล้วเราก็เอาจำนวนเงินเราตั้ง แล้วก็หารกับจำนวนของราคาทองคูณ contract size ก็จะได้ประมาณ 0.13 ออมก็เลยตีถ้วนๆนะคะ เหลือ 0.1 หลอตอ่ะให้แบบจะได้คำนวณกันง่ายๆเนาะ
อือหือ อ่า
แต่วันนี้ไปอ่ะร้อนมาก แล้วคนก็เยอะทุกร้านเลย
ใช่คือฮั่วเซ่งเฮงในเยาวราชคือแบบ น่าจะมีมากกว่า100 ล้าน
100 สาขา
100 สาขา100 ล้านงงเหรอ
ก็คือแบบฝั่งนี้หัว ฝั่งนั้นหัว
อ่า
ซอยหัว อยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าที่ไปอ่ะ คือคนแน่นทุกร้านเลยนะ อย่างหัวคือแบบทะลักออกมานอกร้านเลยอ่ะ ทำไมคนแบบเข้าร้านทองแบบเยอะมากช่วงนี้
อืม มันใกล้จะช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้ว คนก็เลยพากันรีบไปซื้อทอง เพื่อจะแบบว่าเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ เพื่อจะแบบเป็นของขวัญในเทศกาลสงกรานต์อะไรแบบน
ขอบคุณนะให้เราแท่งไหนหรอ
ี้ เอาไว้ก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทองกำลังขึ้น คนเขาก็เลยแบบอยากได้กำไรก็ไปขายกันเยอะในช่วงนี้นะคะ
อ๋อไม่น่าแบบทะลักออกมาทุกร้าน
ใช่เต็มเกือบทุกร้าน มีคิวต้องรอแบบกดจองคิวกันเลย
ที่ไม่ใช่ของฮั่วก็คือเยอะเหมือนกันนะที่เห็น
อืม
สรุปคือเราเนี่ยอีก1เดือนเราจะมาดูกันว่า
อืม
ของเปิ้ลหรือว่าพอร์ตของฉันจะเป็นยังไง ใครจะขาดทุนหรือว่าใครจะได้กำไร
ใช่
หรือว่าฉันอาจจะโดนล้างพอร์ตเหลือศูนย์เลยหรือเปล่า
Oh my god และใครที่อยากรู้ว่าวิธีการที่เราทำเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร หรือเราทำไปเพื่ออะไร อะ ไม่ต้องตามก็ได้
ใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไป EP หน้าเราจะมาเฉลยกัน แล้วเราก็จะมารู้พร้อมกันเลยว่าของใครจะแน่กว่ากัน
ใช่จ้ะ
ดังนั้นก็อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
จะได้เป็นกำลังใจให้กับออมและเปิ้ลและก็ทีมงาน TradeRider ด้วยนะคะ
จะได้ผลิตคอนเทนต์ที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไป
จะได้เอาทองมาให้ดูกัน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย